สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจาก ABC Builder นะคะ หลายคนนะคะสงสัยว่าบ้านสำเร็จรูปเนี่ยนะคะมันมีกี่ระบบ แล้วก็มันแตกต่างจากบ้านก่ออิฐฉาบปูนยังไงนะวันนี้มีคำตอบมาให้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของบ้านสำเร็จรูปเรามี2เทคโนโลยีนะคะที่เทคโนโลยีแรกเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีบ้านสำเร็จที่เป็นผนังสำเร็จรูปเป็นผนังมาเลยไม่มีเสานะคะข้อดีก็คือบ้านเนี่ยจะไม่เห็นมุมเสาเลย คุณไม่ต้องมากังวลเรื่องเหลี่ยมเรื่องมุมเสานะคะ และที่2ก็คือใครที่กังวลเรื่องของพื้นที่ใช้สอยในตัวอาคาร บางคนกลัวว่าพื้นที่ใช้สอยในตัวอาคารเนี่ยจะน้อยลงถูกไหมเพราะมีการก่ออิฐมีการเว้นเข้ามาในช่องเสาผนังสำเร็จรูปนี่ไม่มีเลย คุณจะไม่เห็นเหลี่ยมเสาและพื้นที่ใช้สอยคุณจะได้เยอะนะคะ ข้อต่อไปก็คือผนังสำเร็จรูปเนี่ยนะคะก่อสร้างรวดเร็ว เพราะว่าหลังจากที่คุณ confirm แบบทำสัญญาแล้วนะคะ โรงงานเนี่ยจะเริ่มผลิต ซึ่งของเราเนี่ยนะคะ co การตลาดกับทาง SCG Building Tech นะคะ หรือตอนนี้นะคะก็คือ CPAC Green Solution นะเขาก็จะผลิตนะคะผนังสำเร็จรูปทั้งหลังเลยนะคะ ผลิตผนังสำเร็จรูปทั้งหลัง พร้อมที่จะมาติดตั้งหน้างานหลังจากที่ ABC เนี่ยทำเข็มเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็มาติดตั้งมาประกอบหน้างาน พอติดตั้งประกอบหน้างานแล้ว ซึ่งมันจะย่นเวลาลง จากที่เราต้องทำคานเสานะคะก่ออิฐฉาบปูนใช่ไหมอันนี้มันกลายเป็นผนังสำเร็จรูปทั้งระบบเลย จากที่ต้องทำประมาณ 2-3 เดือน อาจจะล่นระยะเวลามาเหลือเพียง 1 เดือนเท่านั้นนะคะ ในการทำผนังสำเร็จรูปกำลังคอนกรีตนะจากผนังก่ออิฐทั่วไปอะค่ะ ผนังคอนกรีตเนี่ยจะรับอยู่ประมาณ 30 kSc เนาะก็คือกิโลกรัม per square cent นะคะเป็นหน่วยของกำลังเนาะแล้วก็ในส่วนของบ้านสำเร็จรูปคอนกรีตเนี่ยมันจะเป็นคอนกรีตกำลังสูงด้วยนะมันก็จะอยู่ประมาณ300นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังคอนกรีตเนี่ย สามารถที่จะ มันจะแข็งแรงกว่านะคะมันจะได้เยอะกว่าและหลายคนก็สงสัยว่าอ้าวแล้วจะทำ built-in เจาะนู่นนี่นั่นได้ไหมเจาะได้ปกติเลยนะคะอย่างด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูป built-in นะคะอันนี้จะเป็นโชว์รูม ABC นะถ้าใครสนใจอยากจะเข้ามาสอบถามมาคุยนะมาคุยได้ที่นี่เลยที่เดอะแจ๊สรามอินทรานะคะชั้น2นะซึ่งอย่างด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูปบ้านสำเร็จรูปจริงนะที่เราเคยทำแล้วก็เป็นการทำ built-in ไม่ว่าจะเจาะแขวนแอร์นะคะทำรางม่านทำตู้ทำได้หมดเลยทำบิวหัวเตียงทำได้หมดเลยหลายคนกลัวว่าเอ้ยจะทำไม่ได้จะเจาะไม่ได้ความเป็นจริงนั่นคือทำได้หมดเลยนะคะในส่วนของการตกแต่งภายในหรือว่าจะเป็นการเจาะต่างๆแต่คุณอาจจะไม่สามารถที่จะเปิดช่องประตูภายหลังได้ยกตัวอย่างเช่นคุณจะเจาะผนังอันนี้ออกให้เป็นช่องประตูอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะก็คือคุณไม่สามารถปรับแบบได้นะอย่างด้านหลังเนี้ยตรงนี้จะเป็นโมเดลบ้านที่ออกแบบเพื่อบ้านสำเร็จรูปนะคะคุณไม่สามารถที่จะปรับแบบได้นะเพราะว่า ที่เราทำการตลาดกับ SCG เนี่ยนะคะเราทำเป็นแบบมาตรฐาน เป็นแบบมาตรฐานที่ออกแบบโดย ABC Builder เจ้าเดียวเท่านั้นนะที่จะทำเทคโนโลยีนี้นะคะแล้วก็ไปแบบบ้านแบบนี้นะแล้วก็เป็น รับสร้างบ้านที่โคกับทางนี้ทางเดียวนะคะเพราะว่าปกติแล้วทาง CPAC Green Solution เนี่ยเขาก็จะ ทำให้กับโครงการนะคะซึ่งจะผลิตทีเป็นล็อตเลยเป็น10หลัง ถ้าเป็น made to order หรือเป็นลูกค้า1ต่อ1เนี่ยจะมีที่เรานะคะซึ่งใครสนใจมาดูได้นะคะใครอยากได้แบบบ้านเร็วแบบบ้านสวยนะคะแล้วก็ไม่ต้องปรับแบบอีกแล้วเพราะสถาปนิกเราคิดให้แบบลงตัวแล้วไม่ว่าจะเริ่มตั้งแต่3นอน2น้ำ3นอน3น้ำนะคะสเกลเล็กสุดนะคะตั้งแต่ราคาประมาณ2.6 ล้านไปจนถึง12ล้านนะคะเรามีแบบให้เลือกมากมายเลยนะในกรณีที่ลูกค้าแบบอยากได้บ้านเร็วนะคะแล้วก็ ไม่ต้องการจ้างสถาปนิกนอกแล้วไม่ต้องการออกแบบใหม่เสียเวลามีคนออกแบบให้แบบสวยงามอยู่แล้วนะแล้วคุณยังได้รับประกันนะคะโครงสร้างจาก SCG ด้วยนะคุณได้รับจาก ABC แล้วคุณก็ยังได้รับจาก SCG อีกด้วยอันนี้คือข้อดีของบ้านสำเร็จทั้งหมดเลยนะเทคโนโลยีที่2ก็คือแบบบ้านนะคะซึ่งคุณสามารถปรับแบบได้แต่ใช้เป็น S-wall ก็คือเป็นผนังสำเร็จเหมือนกันแต่นะคะก็ยังต้องใช้คานเสานะแล้วก็ ผนัง S-wall เนี่ยจะแทนการก่ออิฐเลยนะคะก็คือมาประกอบหน้างานเหมือนกันแผ่นจะเล็กๆแล้วก็มาประกอบถามว่าเร็วกว่าไหมเร็วกว่าก่ออิฐแน่นอนแล้วก็ได้กำลังคอนกรีตที่แข็งแรงขึ้นแล้วคุณก็ยังปรับแบบได้ด้วยนะคะแต่ความเร็วจะไม่เท่ากับตัวแรกที่บอกนะคะซึ่งก็จะมาประกอบหน้างานเหมือนกันอันนี้คือเทคโนโลยีที่2เทคโนโลยีที่3เลยก็คืองานก่ออิฐฉาบปูนก็คือการออกแบบทั่วไปเลยค่ะในกรณีที่ลูกค้าอยากได้แบบนี้แต่เป็นก่ออิฐฉาบปูนหรือใครที่ชอบแบบนี้แล้วแต่แบบอยากปรับแบบจริงๆหรือที่ดินมันลงไม่ได้นะมันจะมี2เคสเนาะเคสแรกก็คืออยากได้แบบนี้แล้วอยากได้ผนังสำเร็จแต่ลงที่ดินไม่ได้ต้องออกแบบใหม่อันนี้เราต้องเป็นปรับให้เป็นไม่ S-wall ก็เป็นก่ออิฐฉาบปูนนะคะหรือ ฟังก์ชันใช้งานไม่ได้เลยจริงๆต้องเพิ่มต้องอะไร อันนี้ก็สามารถปรับให้มันเป็น S-wall หรือผนังก่ออิฐฉาบปูนได้เหมือนกันนะคะแล้วเรื่องของราคาคุณอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วเรื่องของราคาล่ะราคาเนี่ยมันยังเป็นราคาที่ หลายคนคิดว่าผนังสำเร็จรูปเนี่ยจะเหมือนสมัยก่อนเนาะที่แบบ คุณภาพไม่ดีน้ำรั่วราคาถูกทำเพราะว่าถูกนะแล้วก็ defect เยอะนะคะจริงๆแล้วตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะผนังสำเร็จรูปคือของแบรนด์ที่ ญี่ปุ่นเขาใช้กันและเป็นของดีด้วยในญี่ปุ่นเนี่ย ช่วงที่ปีแผ่นดินไหวเนี่ยนะคะ บ้านที่ระบบเดิมนะก่ออิฐธรรมดาเนี่ยพังหมดนะแต่ว่าผนังสำเร็จรูปที่เป็นระบบเนี้ย ไม่พังไม่ collapse นะคะ เพราะว่ามันเป็นการออกแบบที่ต้านแผ่นดินไหวมาเริ่มในตัว นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันคือของดี แต่ก่อนเนี้ยที่เราจะเห็นบ้านสำเร็จรูป defect เยอะ อันนั้นคือการเริ่มต้น แต่ตอนนี้ SCG Building Tech หรือว่า CPAC Green Solution เขาเปลี่ยนเทคโนโลยีนั้นให้เป็นเทคโนโลยีที่ High End มากกว่านั้นแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าราคาของผนังสำเร็จรูปตอนนี้สูงกว่าผนังก่ออิฐแล้วนะ แล้วแถมเร็วกว่าด้วย มันมีจุดเดียวเองคือที่คุณจะปรับแบบไม่ได้ ซึ่งถามว่าจริงๆแล้วสถาปนิกออกแบบให้ตรงความต้องการของคุณแล้วไหม มันเป็นความต้องการของบ้านนะคะสำหรับสเกลต่างๆที่เขาดูมาให้แบบลงตัวอยู่แล้ว คุณแทบจะไม่ต้องปรับอะไรเลย ไม่ต้องให้สถาปนิกคนอื่นปรับแล้วก็ได้ นะคะ จริงๆแล้วราคาผนังสำเร็จเนี่ยมันแพงกว่าใช่ไหมแต่ตอนนี้นะABC Builder กำลังจะมีโปรโมชั่นนะคะ ก็คือราคาบ้านสำเร็จรูปกับบ้านก่ออิฐฉาบปูนเนี่ยราคาเท่ากัน ใครสนใจเข้าไปดูในเว็บไซต์นะ www.abcbuilder.co.th นะคะ ราคาหน้าเว็บนะ คุณสามารถเลือกได้ทั้งราคาบ้านสำเร็จรูปหรือว่าก่ออิฐฉาบปูนเลยนะ แต่ราคานี้จะไม่รวมกับโปรโมชั่นก่อนหน้านี้นะ ใดๆที่เรามีโปรโมชั่นก่อนหน้านี้ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้รวมนะคะ คุณดูราคาที่หน้าเว็บได้เลย ราคาทั้งบ้านสำเร็จนะ แล้วก็ก่ออิฐฉาบปูน คุณสามารถ ใช้ราคาเดียวกันได้ จริงซึ่งจริงๆผนังสำเร็จรูปอย่างที่บอกแพงกว่านะ ราคาหน้าเว็บคุณไปดูได้เลยนะคะ คุณสามารถเลือกระบบได้ทั้ง2ระบบเลยนะ แล้วถามว่าคุณสามารถที่จะเลือกสุขภัณฑ์กระเบื้องเองได้ไหม ได้ คุณสามารถเลือก สุขภัณฑ์กับกระเบื้องเองได้ แต่ จะต้องเลือกก่อนที่โครงสร้างเราจะประกอบเสร็จนะ ไม่งั้นคุณจะไม่ได้บ้านสร้างเสร็จภายใน 120 วัน เพราะว่าถ้าเรายังต้องไปสั่งของ เพราะพวกนี้จะสั่งเป็นล็อต พอสมมุติว่า คุณทำสัญญามาเกี่ยวกับบ้านสำเร็จรูป เราจะ PO ลงไปเลยว่าเราต้องการสุขภัณฑ์ตัวไหนกระเบื้องตัวไหน เพื่อมา support ณวันที่โครงสร้างเสร็จพอดี แต่ถ้าจังหวะนั้นยังไม่ได้แล้วต้องไปเลือกแน่นอนค่ะ มันใช้ระยะเวลาเพิ่มขึ้น นะ ถ้าคุณจะเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนตั้งแต่ตอนที่ body ยังไม่เสร็จ body ตัวบ้านยังไงเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้ว แต่จุกจิกนิดๆหน่อยๆคุณอาจจะเปลี่ยนได้ หรือเช่นคุณอยากจะเปลี่ยนอลูมิเนียมอบขาวเป็นทอสเทม ในราคาเบื้องต้นจะเป็นอลูมิเนียมอบขาว แล้วถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนทอสเทม เราคุยกันตั้งแต่ตอนที่โรงงานกำลังผลิต โครงสร้าง อันนั้นเรายังสามารถทำได้ เพราะว่าอลูมิเนียมก็ต้องมีระยะเวลาการผลิตอีกเหมือนกัน ถ้าเรายังไม่ confirm เขาเราก็ต้องรอโรงงานเขาอีกเช่นเดียวกัน ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นนะ ใครที่สนใจนะคะ บ้านผนังสำเร็จนะ แล้วก็บ้านก่ออิฐฉาบปูนนะคะ เข้ามาคุยกันได้นะแต่ถ้าใครอยากได้แบบบ้านเร็วบ้านสำเร็จคุณภาพสูงนะได้การันตีจาก ABC ด้วยได้การันตีจาก SCG ด้วยนะคะคุณซื้อบ้านสำเร็จรูปซึ่งเดือนนี้นะเดือนมีนาคมนี้นะคะ จะมีโปรโมชั่นนะราคาบ้านสำเร็จรูปกับราคาก่ออิฐราคาเท่ากันคุณดูเบื้องต้นในเว็บไซต์ได้เลยนะคะแล้วถ้าใครสนใจนะทักไลน์มาได้ที่ไลน์นะคะ @abcbuilder หรือ abcbuilder เฉยๆก็ได้นะคะหรือโทรเข้ามาหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้นะแต่ถ้ามาอยากดูวัสดุจริงที่นี่มีรายการวัสดุจริงทั้งหมดเลยนะคะคุณเข้ามาดูได้ที่ABC Builder นะคะโชว์รูมอยู่ที่ The Jazz รามอินทราชั้น 2 นะคะ สามารถเข้ามาดูแล้วก็สอบถามข้อมูลกันได้โอเคสำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของบ้านสำเร็จรูปกับก่ออิฐฉาบปูนประมาณนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ